นะครับผมกวงและก็เกมเศรษฐีวันนี้นะครับผม วันนี้มีการมาของอีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์จี้ที่มาใหม่1ชิ้นและกลับมา3ชิ้นด้วยกันนะครับผมไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอเครอแป๊บนึง จี้ที่มาใหม่ก็คือโดรนหุ่นไล่กานะครับผม คริสต์มาสน่าจะสักอย่างหนึ่งชื่อถ้าใครรู้ชื่อก็บอกผมด้วยนะครับอันนี้ผมแปลมาแค่ความสามารถชื่อไม่ได้แปลมานะโอเค แล้วแต่ตามเรียกเลยครับ ความสามารถที่หนึ่งก็คือเมื่อเดินผ่านตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส 80% ที่จะทำการแปลงฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่กานะครับผมความสามารถที่2ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามแจ้งได้รับการแจ้งเตือนวิกก็คือไอ้ฝ่ายตรงข้าม victory นะครับผมมีโอกาส 95% ที่จะ กักขังฝ่ายตรงข้ามไว้ในคุกนะครับแล้วก็วางหลุมดำไว้ที่ข้างใต้เขา โดยที่หลุมดำเนี่ยจะเชื่อมกับเกาะร้างนะฮะ การได้1ครั้งนะครับผม ถ้างงก็คือ ขังคุกเขาวิกเขาขังคุกเข้าไปปุ๊บเราก็จะวางหลุมดำไว้ที่ใต้เท้าเขาเสร็จแล้วก็วางแล้วเชื่อมไปที่หลุมดำไปที่ เกาะร้างนั่นเองอันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก็เป็นจี้ที่ดีนะครับผมอ่ะ อันที่2ก็คือรองเท้า paint drop อันที่3คือ bot discharge อันที่4แกนเลือดนะครับผม มีทั้งหมด3 4ชิ้นรวมชิ้นใหม่ ฮะ ส่วนวิธีการตามหานะผมก็คือเราต้องไปสุ่มหา ไฟล์ A คัมภีร์ A แล้วก็หรือ ม้วน A บวก แล้วก็ S นะครับผมมีโอกาสสุ่มได้ถึง S ก็คือหา A ถึง S จากการสุ่มได้แล้วก็หรือถ้าคุณได้ S ได้ A หรือได้ A บวกมาเนี่ยก็เอามารวม5อันแล้วก็มารวมลุ้น A บวกหรือ S นะครับผมใน step ถัดไปถ้าแตกก็มาลุ้น A <laughs> ถ้าแตกก็ได้ A แล้วก็นำ A มารอแลกนะครับ ถ้าหาจากกล่องนะผมคือกล่องแพ็คพันหรือกล่องสุ่มดองนะครับ โดยที่อัตราการ drop นะครับผมเดี๋ยวจะไปดูให้ทุกคนดูกันเองมา ตามผมมา อัตราการ drop อัตราการ drop จ๋า เจอแล้ว โอเค ขอเลื่อนสักแป๊บนึงนะฮะ ชิบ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 มันเยอะมันเยอะมันเยอะ โอเคเจอแล้วนะครับผม อัตราการ drop ของ จี้นะครับผมของตัว A G A จะอยู่ที่ 45% A บวกอยู่ที่ 10 แล้วก็ S จะอยู่ที่ 2% ในแพ็คพันนะครับผมส่วนอันนี้แพ็คดองจะอยู่ที่ 9% 2% แล้วก็ 0.4% นะครับ A A บวก S นะครับ ส่วนข้างล่างนี่คือ การนำ A ม้วนกับ B A ม้วนกับ B A บวกแล้วก็ม้วนกับ B S นะผมมาสุ่มแลก โดยที่อัตราการ drop ก็คือ S กับ A S 50 A 50นั่นแค่ว่าทั้งหมดเนี่ยอัตราการ drop อยู่ที่ครึ่งครึ่งนะครับผมคือ50 50ก็คือมีโอกาสแตก50ไม่แตก50ประมาณนั้นแหละ ได้50ไม่แตก50อะไรอย่างงี้โอเค อยู่ที่ประมาณนี้แหละแค่นี้เลยนะครับผมอีเวนต์นี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับแล้วก็ อีเวนต์นี้จะหมดวันที่14พร้อมกับตัวละครคาซักนั่นเอง ใครที่อยากทำอีเวนต์ไหนก็ตำเลยนะผมให้เต็มที่ ส่วนผมก็ขอเป็นคนที่อยู่เงียบๆนิ่งๆดีกว่า <laughs> เงียบๆนิ่งๆเลยเนาะดีแล้ว โอเคถ้าถามเข้าสู่ช่วงความเห็นส่วนตัวของผมนะครับคือความเห็นส่วนตัวของอีเวนต์เนี้ย มันน่าหา ถ้าผมมีเพจผมก็อาจจะหาก็ได้เพราะว่าตัวโดรนหุ่นไล่กาตัวเนี้ยถือว่าพอมันเพิ่มความสามารถเพิ่มอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือไอตัว วางหลุมดำใต้เท้าเขาแล้วก็เชื่อมไปที่คุกเนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือเมื่อเขาลงจาก เกาะไอ้ลงจากกรงปุ๊บ ความสามารถเขาจะไม่ทำงานอะไรเลยนั่นหมายถึงเขาจะลงหลุมดำแล้วแน่ๆลงแล้วก็ไปติดที่เกาะร้างโดยที่ความสามารถอะไรต่างๆของเขาจะไม่ออกคือเขาจะหายไปแน่ๆอีกหนึ่ง turn แต่ปกติที่ตัวขังคุกเนี่ยมันจะจบไปเลยหนึ่ง turn ใช่ไหมผม ไอ้เนี่ยจะจบอย่างน้อย2 turn เลย อ่ะฮะจบไปเลย2 turn เต็มๆมันก็ทำให้เราทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็ตาม มี2 turn นี่คือเหลือเฟือจริงๆชีวิตคือเหลือเฟือมากๆนะครับ อ่าฮะส่วนที่เหลือก็ ตัวโดน discharge เนี่ยก็ดีนะครับผมกับบางตัวละคร อ่าฮะใช้ไม่ได้กับทุกตัวละครนะเพราะว่ามันเปลืองช็อกจี้นั่นเอง แล้วก็เวลาดักเนี่ย มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับถ้าไม่ได้ไปเจอตัวละครที่โดดเก่ง warp เก่งเนี้ยมันก็ไร้ประโยชน์นะฮะ ส่วนแกนเลือดก็เป็นแกนเลือดก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ว่า ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ หรือใช้ถ้าใครมีของธรรมดาก็ใช้ของธรรมดาไปก่อนก็ได้เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เพราะเปอร์เซ็นต์การดูดอยู่ที่70แกะสร้างเลือดไหลก็40ก็ถือว่า ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ครับผมลงบ่อยๆก็พอแล้วก็รองเท้าโล่ drop อันนี้ผมในความสังเกตส่วนตัวผมก็อาจจะได้ไปใช้กับตัวละครบางตัวมั้งแต่ตัวละครตัวนั้นต้องมีสร้างเงินเป็นของตัวเอง อ่ะฮะเป็นตัวละครวิกไม่วิกก็ได้อาจจะเป็นตัวละครล้มก็ได้แต่ ต้องสร้างเงินด้วยตัวเองได้หรือสามารถล้มเขาได้แล้วได้เงินมาเยอะๆในการช่วยทำให้มันป้ายสีได้ถ้าไม่งั้นน่ะ มันเล่นยากเพราะว่ามันจะป้ายสีไม่ได้เพราะเงินมันไม่พอนั่นแหละถ้าไปใส่กับตัวละครที่อาจจะเป็นตัวละครวิกแต่ไม่มีสร้างเงินในตัวเองเลยสักนิดเดียวอ่ะก็จะไม่พอเลยเงินมันจะไม่พอเลยเอาก็ว่าได้นะครับผม อันนี้คือคร่าวๆอีเวนต์ประมาณนี้ขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมขอบคุณจริงๆนะครับผมถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำอะไรก็ได้ที่ทำได้นะครับผม แต่ขอบคุณมากนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนชอบกันแต่ถ้าไม่ชอบก็บอกต่อทุกคนด้วยนะครับว่าไม่ชอบโอเค หรือคอมเมนต์ติติงกันได้นะผมว่าผมยังขาดอะไรไปบ้างนะครับในการทำเสียงเป็นยังไง หรือการพูดวกวนไหมหรืออะไรติเตียนกันมาได้นะครับผมว่าอยากฟังคำติเตียนของทุกคนอยากเห็นคอมเมนต์ของทุกคนว่า เป็นยังไงโอเคขอบคุณมากครับผมจบแล้วจริงๆบ๊ายบาย